I've always said
ฉันชอบพูดเสมอว่าถ้าผู้เป็นแม่ชอบสีชมพู เธออาจจะมีลูกสาวก็ได้ แล้วก็แต่งตัวให้เธอด้วยสีชมพูและเด็กคนนั้นก็จะชอบสีชมพูในขณะที่โตขึ้น ดังนั้นจึงมีประเพณีเก่าแก่โดยเฉพาะในตะวันตก ในการผูกข้อมือเด็กชายด้วยสีน้ำเงินและเด็กหญิงด้วยสีชมพู
โอเคเราจะทำการทดลองกันนิดหน่อยนะครับเราจะทดลองสีชมพูแล้วก็น้ำเงินโดยใช้วิธีการที่ง่ายๆเพื่อดูว่าสีมีผลกระทบต่อคุณอย่างไรทางด้านกายภาพนะครับ ดันขึ้นเวลาผมกดลงโอเคดันเอาดันขึ้นเมื่อผมกดแขนเขาเขาจะดันขึ้น ตอนนี้ผมให้คนไปยิงข้างหลังเขาและใช้แผ่นกระดาษสีน้ำเงินบังหน้าเขาไว้พร้อมกับยังดันอยู่ครับ <laughs> จากนั้นผมก็ใช้แผ่นสีชมพูบ้างแล้วก็เอาบังหน้าเขาเหมือนเดิมนะครับ โอเคเรากำลังเอาแผ่นกระดาษบังหน้าเขาตอนนี้จะออกแรงเต็มที่โอเคมองดูแล้วดันขึ้นอะไรนี่ดันดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นแขนก็ไม่มีแรงพวกเขาจะโกรธมากโดยเฉพาะผู้ชายนะครับ <laughs> เอาละทีนี้เอาสีชมพูให้เธอสูงเอาสีชมพูให้เธอนะเอาสูงเอาสูงขึ้นสูงขึ้นเอาดันขึ้นแรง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 เจ็บใช่ไหมเจ็บใช่ไหมเจ็บไหมเอาละดันขึ้นแรงอีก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 เอาแรงอีกนะ ไม่ไหวใช่ไหมวอร์มนิดหน่อยนะต้องวอร์มนิดหน่อยเอาละนะเอาเอาดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นเอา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 ปล่อยให้แรงกลับมา ว้าวรู้สึกเป็นแมนอีกครั้งหรือเปล่าฮะ
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด หลังจากชมการสาธิตซึ่งเหมือนกับการทดลองเรื่องพลังของสีของเฟอร์แมน ดรอเล็กซานเดอร์ ชาร์ลส์จากสถาบันวิจัยทางสังคมวิทยาในวอชิงตันก็เริ่มตรวจผลที่เกิดจากสีชมพูเขาสรุปว่าสีอาจจะทำให้เกิดการผลิตฮอร์โมนโดยไปกระทบต่อระบบไร้ท่อ ผลของการทดลองที่เรือนจำอเมริกันแห่งหนึ่งทำให้ดรชาร์ลส์สรุปได้ว่าสีชมพูช่วยลดพฤติกรรมก้าวร้าวในหมู่นักโทษลง เขากล่าวว่า
แม้นักโทษจะพยายามใช้ความรุนแรงต่อหน้าสีชมพูเขาก็ทำไม่สำเร็จครับ กล้ามเนื้อหัวใจทำงานเร็วไม่พอ มันคือสีที่ไปทำให้พลังงานของเราอ่อนลง คนตาบอดสียังรู้สึกสงบเมื่ออยู่ในห้องสีชมพู
ดรชาลส์ยอมรับว่าต้องทำการทดลองเพิ่มเติมเพื่อดูผลต่อไปอีก และสีที่เขาเรียกว่าชมพูเบเกอร์มิลเลอร์นั้นมีชื่อใหม่แล้วว่าถังชมพูของคนขี้เมา ความคิดนี้เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก
ฉันไม่รู้ว่านักโทษทุกคนทั่วโลกหรืออย่างน้อยในประเทศนี้ใช้เฉดสีชมพูถูกต้องหรือเปล่า เนื่องจากไม่มีการระบุให้ชัดเจนในเอกสารว่าด้วยสี แต่ที่แน่ๆพวกเขารู้จักเฉดสีที่ใกล้เคียงที่สุดในรัฐเท็กซัสมันดูเหมือนฮูสตันจะโดดลงไปบนรถขนวงดนตรีเมื่อพวกเขาทาสีเรือนจำเป็นสีชมพู
เมื่อผมดูเรื่องเกี่ยวกับสีในอินเทอร์เน็ตพวกเขาจะมาลงเอยที่สีที่เรียกว่าชมพูเสือนะครับแล้วว่านี่เป็นสีที่ทำให้จิตใจสงบในที่สุดที่ตกลงใช้สีนี้ทาภายใน นั่นก็คือเมื่อปี สองพันห้า และตั้งแต่นั้นมาไม่มีเหตุการณ์ทำร้ายกันระหว่างนักโทษอีกเลยและเรื่องที่นักโทษทำร้ายเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีเช่นกัน
ไปยืนที่รอยเท้าสีชมพู
นักโทษส่วนใหญ่ที่เข้ามาอยู่ในเรือนจำเมสันในเท็กซัสเป็นผู้ต้องโทษช่วงสั้นจากการง้างแงบ้างโจรกรรมรถยนต์บ้างยาเสพติดบ้าง
รองเท้า
ตอนแน่นอนคนที่ต้องไปอยู่ในคุกจะเกิดความเครียดอารมณ์ก็พุ่งพล่านเราจึงคิดเดินหน้าทาสีนี้ต่อไปการทาภายในเนี่ยอาจจะช่วยทำให้จิตใจของพวกเขาสงบลงบ้างและมันพิสูจน์แล้วว่ามันช่วยได้จริง
พฤติกรรมของนักโทษมีบางอย่างที่ทำให้ พวกเขาสงบทำไมสีชมพูทำให้ผมสงบไม่รู้แต่บางคนก็คลั่งมากและมี ปัญหากับสีนี้
ผมว่าสีชมพูคือหัวใจของสีนะครับ บางครั้งมันทำให้เรารู้สึกสบายใจแต่บางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกโกรธหรือไม่ชอบมันแต่สำหรับผมผมผมชอบนะครับ เหตุผลที่พวกเขาทำอย่างนี้เพราะต้องการให้คุณรู้สึกอึดอัดไม่อยากกลับมาอีกนี่คือเป้าประสงค์ เครื่องแบบสีชมพูผนังก็ชมพูอย่างที่คุณเคยเห็นข้างนอกมันเป็นเพียง เรื่องทางจิตใจ พวกเขาไม่อยากให้คุณกลับเข้ามาที่นี่อีกเท่านั้น
ความคิดเรื่องสีนี้ไม่จะทำเพื่อหยามพวกเขานะครับหลายคนคิดอย่างนั้นคิดว่าเราทำอย่างนั้นพวกเขาคิดว่าคุณเหยียดหยามต้องการประจานพวกเขาแต่มันไม่ใช่นะครับนั่นเป็นเพียงผลข้างเคียงเราอยากให้เขาสงบลงเราอยากให้พวกเขาเอ่อเกิดความท้อแท้และไม่อยากที่จะกลับมาที่นี่อีกนะ ก่อนจะทาสีใหม่หนึ่งในสามของผู้ต้องโทษทำผิดซ้ำและกลับมาใหม่ ปัจจุบันจำนวนผู้ต้องโทษที่กลับมาอีกลดลงถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นผลจากการที่เราทาสีห้องขังเป็นสีชมพูจริงหรือ
นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กคนหนึ่งได้ลงมือจำลองการวิจัยนี้และในการจำลองงานวิจัยเขาใช้สีขาว และผลที่ได้จากการทดลองปรากฏว่าผลที่ออกมาเหมือนกันความพลุ่งพล่านลดลงสงบมากขึ้น เขาสรุปว่าไม่ใช่เพราะสีชมพูหากแต่เกิดจากพื้นที่ที่มีการทาสีใหม่ความสะอาดเกือบจะเป็นศาสนาก็ว่าได้ไม่มีคราบสกปรกบนผนังและสภาพแวดล้อมสะอาดคุณจะรู้สึกเหมือนไม่ใช่ก้าวเข้าไปในคุก